สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พบพ้อกับบ่าวเคนยามค่ำๆแลงๆคือเก่านะครับ พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเคนพามากินเลยพี่น้อง ต้มเนื้อ ต้มเนื้อคือเก่าพี่น้องเนาะ ต้มเนื้อขมๆพี่น้องเนาะ แซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้อง นี่ นี่ ต้มเนื้อขมพี่น้อง เจ้าเก่า เจ้าเก่า แล้วก็มีไอ้ซุปหน่อไม้พี่น้อง มา ข้าวเหนียวคือเก่าครับผม เอาพี่น้องก่อนเบิ่งคลิปนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์บ่าวเคนคือเก่านะครับ กดติดตามนะครับพี่น้องเนาะ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องบ่าวเคนนะครับ บ่าวเคนจะพาพี่พาน้องมากินหยังแซ่บๆยามค่ำๆนะครับพี่น้องเนาะ อ่ะ มื้อนี้เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้อง มาแซ่บๆกันกับบ่าวเคนครับพี่น้องครับ มา ซุปหน่อไม้ก่อนเลยพี่น้อง เอ้ย บ่พี่น้อง มา โอ้ สุดยอดพี่น้อง แซ่บๆ ครับผม มา มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ กันครับ บ่ค่อยเปื่อยปานใดนะพี่น้องมื้อนี้ แต่ก็กินได้ครับ แซ่บอยู่ เอ้า พี่น้อง มื้อนี้ก็สิส่ำนี้ล่ะพี่น้องเนาะ พาพี่พาน้องกินข้าวยามมื้อแลงครับพี่น้อง ไอ้ต้มเนื้อพี่น้อง ต้มแซ่บเนื้อขมนะครับ กับไอ้ซุปหน่อไม้พี่น้อง แล้วก็แจ่วครับ ประจำพี่น้องนี่ ขาดบ่ได้ ของแซ่บนะครับเนาะ อันนี้เป็นสวดมนต์พวกศาสนาเขาเจ้านะ สวดมนต์นะ บ่ฮู้ว่าเสียงมันเข้ามาหรือเปล่าพี่น้อง เอ้า สำหรับมื้อนี้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ